นะครับเมื่อสักครู่หลายคนบอกเอ๊ะเสียงสจเอกหายไปไหนนะครับเมื่อสักครู่นะครับผู้แข่งขันเราไม่สามารถที่จะ
ก็ บรรยากาศตอนนี้ครับ อาจารย์สกลกำลังแก้เกมครับ
บรรยายได้นะครับเนื่องจากมีข้อตกลงนะของสมาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือมวยนะครับเพราะว่าการบรรยายเสียสามารถชี้นำได้ว่างั้นนะ
ดูอาจารย์สกลแก้เกมครับ
นักกีฬายังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับผู้บรรยายบอกยิงเลยมันยิงเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นข้อตกลงนะครับหลายคนจะงงนะฮะเมื่อสักครู่
ก็
เสียงบรรยาย
ครึ่งแรก
นะฮะของสจเอกหายไปไหนนะครับแล้วก็
มีจังหวะพลาดครับโดนยิงไปก่อนครับ
เช่นนักมวยเหมือนกันนะครับเขาคิดไม่ออกผู้บรรยายสดบอกว่าชกซ้ายมันชกเลย
เจอจังหวะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูทางด้านไลฟ์สดของ
ลูกเตะมุมครับของทางสายมิตรศึกษา
ผมจะบรรยายทางช่องของ
สุดท้ายครับเสียประตูครับหมอนทองวิทยา
YouTube ไลฟ์สดของการกีฬาและท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรี
ก็เพื่อความยุติธรรมสำหรับนักกีฬาทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับอาจารย์เอก
นะครับ ใช่ครับถูกต้องนะฮะแล้วผมเป็นคนกลางด้วยนะฮะ
แต่อย่างที่บอกครับ วันนี้ที่บรรยากาศฟุตบอลนักเรียนยัง fever
กลางก็ยังมาที่ ไม่ใช่นะครับ
อย่างต่อเนื่องครับ
เรากีฬาเราต้องเที่ยงตรงนะฮะ
หมอนทองวิทยาไปแข่งที่ไหนครับวันนั้นสนามแตกครับ
เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมไหมข้างล่างนะครับเนื่องจาก
เช่นเดียวกับวันนี้ครับที่
เมื่อสักครู่นะครับมีสกอร์เกิดขึ้น1-0นะครับ
สนามอบจ. ปราจีนบุรีครับ สนามแตกเช่นเดิมครับคนยังเกาะรั้วดูอยู่ครับ
หมอน ทองเป็นฝ่ายตามนะครับสายมิตรขึ้นนำไปนะฮะแต่เพื่อความไม่สงบอย่าห้ามส่งอาหารนะฮะ
แม้ว่าอากาศจะเริ่มร้อนครับแต่ยังไม่ถอยกันครับ
งานเลี้ยงไม่เลิกเด็กเสิร์ฟยาวเพิ่งเช็คบิล
ใช่แล้วครับเชื่อว่าอีกสักครู่เนี่ยความเข้มข้น
เดี๋ยว อีกสักครู่เราจะได้รู้
ความสนุกสนานก็ยังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
นี่
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ให้พักเข้าน้ำห้องท่านะครับ
ดูอาการครับ เจ้าเตครับเหมือนจะจับตรงแถวๆ
ใครที่ลุกไปแล้วคุณกลับมารับรองได้เลยที่นั่งคุณไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะ
หน้าแข้งครับ
ครับอีกอึดใจเดียวครับจ่าครับ
ครับผม ก็ไปเข้าน้ำห้องท่าก็ได้นะครับแต่ขึ้นมาถ้าที่ไม่ว่างก็เปลี่ยนสถานที่นั่งได้
ก็ต้องบอกว่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่
นัดแรกยากเสมอครับ
รอบนอก ก็คงปรับตัวได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับทางด้านของสมาคมท่องเที่ยวและการกีฬานะครับขอขอบคุณนะครับผู้ชม
สำหรับทุกทีมครับ พักครึ่งนี่ก
ที่ไม่ว่าเป็นพี่น้องชาวปราจีนมาทุกอำเภอเลยแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
็ ฉีดสเปรย์แก้ปวดครับ
นครนายก8 ริ้วสระแก้วนะครับวันนี้มีตัวอย่างนะครับมีรถเหลืองด้านโน้นรถน้ำนะครับแกประเภท2ชั้นมาเลยนะฮะแกเอารถขนน้ำมาไว้
แก้เกมครับโค้ชทั้งสองทีม
เพื่อให้ผู้ชมขึ้นไปนั่งชมด้านบนนะฮะรถน้ำรถดับเพลิงนะฮะก็ขอบคุณนะปรับตามอัตภาพนะฮะขอบคุณที่ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ชม การแข่งขันสนุกๆนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน
ก็ลองดูครับหลังจากแก้เกมแล้วครับหมอนทองวิทยาครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับ
ผู้ว่าโดยมอบหมายให้รองผู้ว่านะครับมาทำหน้าที่เปิดพิธีเปิดการแข่งขันท่าน
เจอทีเด็ดลูกเตะมุมของทางสายมิตรศึกษามาก่อนครับ
นายก อบจ.ปราจีนนะฮะนายกจอยแล้วก็พร้อมด้วย
โดนนำอยู่ 0-1 ครับ
นี้นักกีฬาทีม สายมิตรตัวแทนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ออกจากห้อง
จบจากการแข่งขันนัดนี้ครับพวกน้องๆหมอนทองวิทยาครับ
เดี๋ยวสักครู่แต่หมอนทองไม่ยอมออกนะฮะนั่งอยู่กลางสนามเลย
จะไปกับเราครับ ไปที่ลานบล็อกไอสยามสแควร์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์
ไปที่งาน
สกุล
7HD 4 ซีรีส์กีฬา
ผมเบี้ยมาแล้ว
4 ซีรีส์กีฬานักเรียน